สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรพิเศษ บนเน้นตรงให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ สูตรพิเศษเราจะสอนคำนวณสัก หนึ่งสูตรนะครับสูตรพิเศษ คำนวณ ให้เฉพาะในสูตรพิเศษนะครับ หลักสิบ ก็ได้ จะได้ คำนวณเป็นนะครับถ้าสงสัยก็คำนวณเหมือนกันหมดในทุกๆสูตรนั่นเองนะครับ สูตรพิเศษมาใหม่และเก่านะครับ สิบบนสูตรพิเศษเนาะที่มาของตัวเลขก่อนเนาะ สิบบนสูตรพิเศษคือตัวนี้นะครับ นี่ บนสูตรพิเศษคือตัวนี้เนาะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สิบบนสองก็เก้าศูนย์สองเจ็ดแปดตรงนี้นะครับ มาจับเทียบชนแต่ละสูตรเดินยาวสิบห้างวดผ่านตลอดนะครับ อันนี้หกตัวอันนี้ห้าตัวนะครับ อันนี้ งวดออกแปดเจ็ดนี่ชนที่แปดออกแปดเจ็ดหลักสิบเนาะชนสองสามห้าหนึ่งชนออกมาสองหลักสิบชนหกแปดมาแปดหลักสิบชนแปดศูนย์มาศูนย์หลักสิบชนสองสามห้ามาห้าหลักสิบชนแปดเก้าหกเจ็ดมาเก้าหลักสิบชนเก้าสี่มาสี่หลักสิบนะครับเมื่อที่แล้วเนาะ แล้วก็ งวดนี้ชนเนาะเก้าเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับนี่เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับ เองที่มาของตัวเลขเนาะ นั่นเองเดี๋ยวจะ สอนคำนวณให้ชมนะครับดูที่มาของตัวเลขก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เก้าเนาะ เก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแปดนี่มันชนนะครับจ้ะอันนี้ก็จะเป็น จับชนนั่นเองนะครับ ไปเอาตัวนี้มาจับคู่อีกทีหนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็หน่วยบนในบนนี่มาใหม่นะครับ หน่วยบน ตั้งตั้งชื่อ หน่วยบนสองสูตรเนาะ จะทำให้มันเข้าใจง่ายๆ เดินยาวสิบห้างวดผ่านตลอดเหมือนกันนะครับ งวดนี้ชนกันที่เจ็ด ได้ออกไปเจ็ดนั่นเองวันนี้ชนที่เจ็ดศูนย์ออกสองเจ็ดวันนี้ชนที่แปดออกแปดแปดวันนี้ชนที่เก้าสองออก ศูนย์เก้าวันนี้ชนที่สองแปดนะครับออก ออกห้าสองนั่นเองนะครับ หน่วยเนาะ และงวดนี้ชนที่สองตัวเดียวออกเก้าสองงวด ที่แล้วสามหกเก้าชนสี่หกนะครับเอ้ยออกสี่หกนั่นเองสามเก้าชนที่หกนั่นเอง งวดนี้ได้ เจ็ดเก้าศูนย์สาม กับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามชนที่เจ็ดศูนย์สามนั่นเองนะครับงวดนี้นะ ชนกันทั้ง อันนี้เนาะ เจ็ด เจ็ดศูนย์สามนั่นเองนะครับหลักหน่วยชนกันนะครับ มันเป็นสูตรพิเศษนะครับ นั่นเอง สอนคำนวณทักหลักสิบก็ได้นะครับที่มาของหลัก หน่วยมาใหม่หลักสิบมีเก่าอยู่สูตรนี้นะ ปกติเป็นห้าสูตรนั้นเราหลุดหนึ่งแล้วก็ปรับหนึ่งตำแหน่งให้เป็นหกนั่นเอง เป็นห้าสูตรนี้นะครับ จะเป็นสูตรนี้นะหลักสิบสูตรเก่าของเรา สูตรนี้ยกเลิกใช้งานงวดสูตรนี้งวดที่แล้วมัน มันมาเป็นหกตำแหน่งตำแหน่งที่ตำแหน่งที่ห้าอันแหน่งที่หกเป็นเลขสี่นั่นเอง นั่นเองก็จะวันนี้จึงวันนี้จึงทำเป็นหกตัวเลยเดินเรียงแถวไปหกตัวหกตัวนะสำหรับ สูตร A ก็คือสูตรนี้นะครับ A หนึ่งนี่ครับ A หนึ่ง หกตัวยังไม่หลุดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเอาห้าตัวมันจะหลุดนั่นเอง เราจึงเอาเป็นหกตัวไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับ ทีนี้มาใหม่สูตรนี้ยกเลิกนะ นี่นำไปนำไปเทียบชน สิบหน่วยแล้วสูตรนี้ ยังไม่มั่นใจเราดูไปก่อน ถ้ามันเข้าอีกเราก็ทำมาหลักหน่วย ถ้ามันไม่เข้าหลักสิบเราก็เอานำไปทำไปเด่นสิบหน่วยถ้าไม่เข้ายกเลิกอันนี้ยังไม่มั่นใจแล้วก็ มันยังไม่ทิ้งยังไม่มั่นใจแต่ยังไม่ทิ้งดูไปก่อน นั่นเองแล้วก็ อาจจะเป็นนี้เก่าหนึ่งสูตรนั่นเองเพิ่มหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ใหม่ใหม่ใหม่นั่นเองนะครับ นั่นเอง มาวัดดวงนะครับแต่ละสูตรยืนสิบห้างวดผ่านไม่หลุดนะครับ แต่เดินต่อไปข้างหน้านี้ไม่รู้ ถ้าเขาเดินต่อ ถึงจะได้ตัวสองกระบวนตรงๆถ้าเดินต่อเนาะเอา สี่กับหนึ่งมาจับชนครับจับคู่กันนั่นเองนะครับ คู่ก็สี่สามสิบสองชุดดังนี้นะ ได้ตามนี้นะ เอาเก้าศูนย์เจ็ดแปดมาจับเจ็ด เจ็ดศูนย์สามก็ได้สิบสองชุดตามนี้นะครับ เออว่าจะว่าจะสอนคำนวณแล้วลืมเลยนะเนี่ย สูตรพิเศษต้องสอนคำนวณสักหนึ่งคลิปเนาะ โอเคสอนคำนวณก่อนนะ สูตรพิเศษคือการสอนคำนวณนั่นเองนะครับ อ่าสอน สอนคำนวณสักสักสองสูตร A กับสูตร A หนึ่งกับ A สองเนาะสิบบนเนาะ ในการคำนวณสิบบนสูตรพิเศษ A นะครับ A หนึ่งก็ได้จะสับสน A หนึ่งก็จะเป็นหลักแสนก็คือหลักแสนคือเก้าเนาะเก้าคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง แล้วก็พันคูณสามพันเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะ ร้อยบนคือสองเองนี่นะครับ ก็เท่ากับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสองได้หกนั่นเองหกนั่นเองนะครับ บวกโค้ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้ามาเรียงไปหกตัวเราเราบวกตัวแรกก็เรียงไปได้เลยนะ หกอย่างนี้เนาะ บวกหกบวกศูนย์ก็ได้หกหกวิ่งไปเลยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหกตัวเลย ไอ้บวกศูนย์ได้หกไอ้บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกสองได้แปดหกบวกสามได้เก้าหกบวกสี่ ก็ได้ศูนย์หกบวกห้าก็ได้หนึ่งนั่นเองนะครับ วิ่งไปเลยง่ายๆก็ได้เพราะว่ามัน มันวิ่งไปนั่นเอง แล้วก็วิ่งไปเลยหกตัวนั่นเอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็คือตามนี้เนาะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะเองวิธีการคำนวณแล้วก็ เอ สอง เนาะ เอ สอง วิธีการคำนวณนะครับถ้าคำนวณสองสูตรนี้ได้ก็คำนวณได้ในทุกๆสูตรทุกๆคลิปที่ทุกๆ อี พี เลยนะครับ หก ใช้หกเป็นตัวตั้งก็หกเป็นตัวตั้งอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมื่นหลักหมื่นคือสี่ พันพันคือเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ด สิบบนคือสี่ ในล่างคือหนึ่งหนึ่งหกได้หก ร้อยหนึ่งไอ้ร้อยสามร้อยสามคือเก้า นี่ร้อยสามคือเก้าสิบสามคือหนึ่งนั่นเอง สิบสามคือหนึ่งร้อยสี่คือสองเนาะสองสองสองสี่นั่นเองนะครับสี่คือสองสองสี่สิบสี่คือหก สิบสี่คือหกหกสามสิบแปดนั่นเอง แล้วก็ผลบวกโค้ดนั่นเองนะครับ หกบวกสี่ได้สิบตัดออกเลยท่านบวกกันลงท้ายด้วยสิบตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ สี่บวกหกได้สิบตัดออกไปนะครับแล้วก็ เก้าบวกหนึ่งได้สิบตัดออกไปเลยนะครับแล้วก็ เจ็ด บวกสอง ได้เก้านะครับเจ็ดบวกสองได้เก้าเนาะ เจ็ดบวกสองได้เก้านั่นเองบวกโค้ด ศูนย์หนึ่ง สาม ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามแปดเก้าสามแปดเก้า เก้าบวก เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เก้าบวกสามได้สอง เก้าบวกแปดได้เจ็ด เก้าบวกเก้าได้แปดก็จะเป็นเก้าศูนย์สองเจ็ดแปด เก้าศูนย์สองเจ็ดแปดนะครับเพียงคำนวณเนาะ ที่ได้ เก้าศูนย์สองเจ็ดแปดชนกันที่เก้าศูนย์เจ็ดแปดนั่นเองนะครับเก้าศูนย์เจ็ดแปดหลักสิบ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับเดินต่อทั้งสี่สูตรนี้ก็จะได้สองตัวบนตรง ใน สิบหกชุดนี้แน่นอนไม่ใช่สิบสองเลยสี่สามสิบสองชุดนั่นเอง ที่คำนวณก็ตามนี้นะครับใช้สถิติที่กองฉลากเขาประกาศนะครับ หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองผมจะเขียนเป็นหนึ่งสองสามสี่ไปเลยเพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับเพราะมันหนึ่งสองก็หนึ่งสองอีกจะจะสับสนนะเรียงไปเลยหน้าหนึ่งหน้าหน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองเป็น หนึ่งสองสามสี่ที่กองฉลากเขาประกาศนะที่ในเว็บบางครั้งก็มันสลับกัน สลับเอาครั้งที่หนึ่งว่าให้สองก็มีนะครับนั่นเอง มันจะสลับอย่างนี้นะ ถ้าเอากองฉลากเขาประกาศมันยังไม่สลับนั่นเองนะครับ ในในเว็บหรือในสถิติในสมุดในกระดาษที่เขาขายมันอาจจะไม่ตรงนะครับเอาก็ใน กองฉลากที่เขาประกาศมันถึงจะตรงนะครับ ไปคำนวณ แล้วก็ เทียบชนคัดเด่น เน้นตรงด้วยนะ เน้นตรงจะจะเป็นสอง อี พี นะครับสูตรหลักของเราแปดตัวแล้วก็สูตรพิเศษ สอง อี พี เน้นตรง แล้วก็ไปเทียบชนกับ สูตรมาครบสูตรที่ไม่ไม่ได้เน้นตรงนะสูตรมาครบกับสูตรจับคู่ จะไม่เน้นตรงนั่นเอง แล้วมาเราเรามาเทียบชนพวกนี้มันจะเป็นผมจะคัดตรงให้ใน อี พี สุดท้ายจะคัดเน้นให้เป็นตรงๆนะ ให้มันเป็นตรงไว้ นั่นเอง ในแผ่นสุดท้ายคลิปสรุปนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ชุดไหนบวกกันแล้วได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็จุดไว้เนาะให้ดีสักหนึ่งตัวเนาะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สักหนึ่งตัว หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ติดหมดเลยนี่นะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ติดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสามสี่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  ไม่ติดผ่านเจ็ดแปดเก้าสามสี่เจ็ดแปดเก้าสามสี่เจ็ดแปดเก้าสามสี่ ติดเกือบหมดเลยไม่ติดแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ก็แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า ไม่ติดผ่านแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้า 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 ไม่ติดผ่านแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าไม่ติดผ่านแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าไม่ติดผ่าน แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้านั่นเอง ชุดไหนบวกกันแล้วลงท้ายด้วยศูนย์สองหกเจ็ดแปด ศูนย์สองหกเจ็ดแปดตัวนี้หก ศูนย์หกเจ็ดแปดตัวนี้เจ็ดนะครับ สองหกเจ็ดแปดตัวนี้เจ็ดนะครับอันนี้ไม่ซ้ำกันนะอันนี้มันศูนย์เจ็ดตัวนี้มันเจ็ดศูนย์เนื่องจากมันเป็นสูตรตรงไง มันสูตรตรงถ้ามันสูตรมาไม่ตรงเราจะเอาสักตัวหนึ่งนั่นเอง ไม่เอาทั้งสองอย่างนี้นะอันนี้เป็นสูตรตรงต้องก็เลยเขียนไปทั้งสองนั่นเองนะครับ แล้วก็ อะไรนะศูนย์สองหกเจ็ดแปดห้า ศูนย์สองเจ็ดแปดสองศูนย์สองเจ็ดแปดแปด ศูนย์สองเจ็ดแปดสองศูนย์สองเจ็ดแปดศูนย์สองเจ็ดแปดโอเค ที่จริงมันต้องเจ็ดเจ็ดก่อนนะ ที่จริงมันต้องเจ็ดศูนย์มันต้องมาอยู่แถวนี้มันสลับตำแหน่งกันเฉยๆก็เลยเขียนผิดไงที่จริงมันต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามนั่นเองนะครับ ผมเขียนเจ็ดศูนย์ก่อนก็เลยเขียนลบก็เลยเขียนเจ็ดเจ็ดตรงนี้มาแทนสลับกันนั่นเอง อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองจะเป็นสีสีเหลืองเนาะ ลองเป็นสีเหลืองสามชุด ลองเยอะด้วยนะ ปีนี้ลองเยอะด้วยนะ จนเกือบทั้งหมดเลยนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ชนสีชมพูสีเหลืองให้ชุดเดียวเองนะครับ ถึงมันชนเยอะแต่ว่าเราไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดนะครับไปเทียบชน กันอีกหนึ่งครั้งในคลิปสุดท้ายผมจะคัดตัวไหนที่มันชนกันสีชมพูชนสีชมพูสีเหลืองชนสีเหลือง ก็จะเอา มาในแผ่นเดียวนะครับ แล้วก็สีส้มผมจะคัดสีส้มที่น่าจะมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ที่น่าจะมาใน อี พี สุดท้ายนะให้เด่นสุดเป็นสีส้มนะ นั่นเอง ในแต่ละ อี พี จะให้เด่นสุดเป็นสีชมพูเด่นรองสีเหลือง นะครับหลังจากคลิปนี้ก็จะเป็น สรุปล่างและบนนะครับ นี่ ก็จะคัดเอา สีชมพูไปชนสีชมพูบนล่างแล้วก็ สีเหลืองไปชนสีเหลืองบนบนล่างนะครับ ถ้าเด่นอีกหนึ่งครั้ง นั่นเอง เด่นสุดสำหรับ อี พี นี้สีชมพูนะถ้าถ้าสูตรไม่หลุดนะ ถ้าสองตัวบนตรงของเราสี่สูตร สิบบนสองสูตรในบนอีกสองสูตรเป็นสี่สูตรไม่หลุดแล้วก็สี่สูตรล่างนี้ไม่หลุด เนาะเด่นสิบหน่วยสามสูตรแต้มสิบ สี่สูตรไม่หลุดรวมทั้งหมดเป็นแปดสูตร สามตัวไอ้สองตัวบนก็จะอยู่ใน กลุ่มสีชมพูนี่นะครับนี่นะ ถ้าสูตรสามัคคีกันมานะ สิบบนสองสูตรในบนสองสูตรเป็นสี่สูตร เด่นสิบหน่วยอีกสามสูตรแต้มอีกหนึ่งเป็นสี่สูตร สองตัวบนไม่อยู่ในที่ไหนอยู่ที่นี่นะครับนั่นเองครับ คลิป นี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบสามแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนนะให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยห้าหกไปที่ช่องเลยนะครับ สูตรไทยห้าหกแล้วกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ